ที่โรงเรียนจิรศาสตร์วิทยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานนำข้าราชการครูอาจารย์และหน่วยงานจากสถานศึกษาต่างๆในจังหวัดร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ เก้าสิบเก้า รูป เพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในวันครูแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ หกสิบเจ็ด และประกอบพิธีทำบุญในงานวันครูที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่ หกสิบเจ็ด ทั้งนี้เพื่อระลึกถึงคุณบูรพาจารย์ ครูอาจารย์ที่ให้ความรู้ อบรมสั่งสอน ศิษย์ให้เป็นคนดี ส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติครู และพัฒนาวิชาชีพครู สร้างความตระหนักให้สังคม ได้รับรู้ถึงบทบาทของครูในการปฏิบัติตน อย่างดีด้านคุณธรรมจริยธรรม และการดำรงชีวิตให้กับลูกศิษย์ สร้างความเข้าใจอันดีระหว่างครูรวมทั้งธำรงไว้ ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม โดยมีนายธีรศักดิ์โฉมสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยนางสาวเต็มจิต จันทคาศึกษาธิการจังหวัด นางสุทธาทิพย์ชัยรัตนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนจิรศาสตร์วิทยา ผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครูอาจารย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมในพิธี จากนั้นนายธีรศักดิ์โฉมสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบเกียรติบัตรให้กับครู ผู้มีผลงานดีเด่นของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จำนวน สี่สิบเจ็ด คน พร้อมทั้งกล่าวยกย่องชื่นชมครูและบุคลากรทางการศึกษาของจังหวัดที่ร่วมกันทำงานจนประสบความสำเร็จ
มองกล้องครับ